โอเคครับผม แต่ถ้าเราจะไป high school เราต้องตามเสียงไอเนี่ยไปอะเสียงโทรศัพท์อะดีที่สุด ถ้าใครได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็บอกกันนะ เราจะได้ตามไปในห้องนั้น ห้องนั้นแหละผีดี
ผีดีเหรอ
ใช่ผีดีผีดีที่บอกเราไง บอกเราว่า เอ้ย ผีอยู่ตรงนี้นะ เอานะไม่ต้องกลัวหรอกกลัวอะไรครับผมไม่ต้องกลัว Let's เราก่อกลุ่มกันไว้อะดีที่สุด แต่ตอนเราไปหาห้องก็แยกๆก็ได้ หรือว่าเราถ้าเรากลัวก็อยู่เป็นกลุ่มก็ได้
โอ้แมปใหญ่มาก
เอ๊ะดีเกแล้วผมเข้าแมปช้าใช่เป่งเลย ผม90แล้วค้างเลย เอ้ยนี่ไงผมเข้ามาแล้ว พูดมาก <laughs> พูดมากแล้วก็ผีหลอกเลยดิ นี่ไงผีมาละ เนี่ยดูดิ <laughs> ผีหลอก ผีหลอกเลย
ได้อยู่นะ
ผีหลอกละ ผีตัวแอนเลย หมายถึงตีนพี่เอ พี่ไม่ ซักรองเท้าถุงเท้าพี่ หมายถึงตีนพี่เอล้างสบู่เดี๋ยวก็หาย
บ้า ต้องแช่สารส้ม
พี่ไม่ ซักรองเท้าถุงเท้าพี่ หมายถึงตีนพี่เอ
ต้องใช้แป้ง
เอ้า
ล้างสบู่เดี๋ยวก็
โยคีครับ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
หาย
เงียบเลย
บ้าแป้งแช่สารส้ม
บีไปแล้วเหรอ
พี่ไม่ ซักรองเท้าถุงเท้าพี่
เมาทุกวัน
Oh yeah.
ต้องใช้แป้ง
เอ้า
เมาทุกขวด
โยคีครับ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
ก็หาย พี่เอเมาหย่อย
เงียบ
บ้าแป้งแช่สารส้ม
บีไปแล้วเหรอ
พี่ไม่ ซักรองเท้าถุงเท้าพี่
ไม่ใช่งอนเหรอไม่มีใครคุยกับเขา
Oh yeah.
อ๋อ
เมื่อวานตีสองนะ
นึกว่างอนอีก
เขาอยากตัวสูงเลยนอนไว เอ๊ะ <laughs> แล้วพี่เอกลัวไหม
All right, we're here.
ไม่ เหลือ
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
เหมือนเดิมนะคนบนรถเซ็ต กล้องเหมือนเดิม
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
ผมเอา เซ็ตกล้องก่อนนะตรงนี้ใส่กล้อง
พี่เอก็มีเลคนเดียวนั่น แหละ
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
ไม่จริง <laughs> เขิน
I managed to get a copy
มีเวลา 2 นาทีนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมถือกล้องไปฟัก
of the key.
ตัว
I've left it on the desk for you.
เราไปขนก่อนนะ
โกโปรเหรอ
ให้คนบนรถค่อยถือมาหน้าประตู
ไม่มาช่วยกันเก็บของนะพี่ไม่มาช่วยกันเก็บของเลย
300กลุ่ม
300%นี่พี่ใช้โปรยิงแอดเหรอ จริงอ่ะ แบบฝัดอะไรเงี้ยนะพี่ ไม่เคยทำผิดกฎ แต่เคยไม่ดีต่อใจ พี่มาช่วยกันขนของหน่อยพี่ <coughs> เสลดติดคอเลยเสมหะเลย นอนน้อยก็เงี้ยเสมหะมันก็จะเยอะๆหน่อย
เอ๊ะนายหลุดเปล่าวะ เพื่อนหลุดเปล่าวะไม่วิ่ง
ไปขี้ก็บอกว่า ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่รู้
เรียกว่าเห็นนิ่งๆไปอ่ะรู้จักเปล่าไม่ใช่เนาะ อ๋อ
ตะลุงโรคจิต
คิดว่าหลุดคิดว่าหลุด ผมไฟไปแล้ว โอเคเราเซตแค่นี้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้คนบนรถมาขนต่อก็ได้
ให้ผมเอาอะไรไปให้ไหมครับ
ขนบนรถก็ขนมาทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็อยากถืออะไรก็ถือเลยเด้อทั้ง EMS หรืออุณหภูมิก็ได้ พร้อมยังครับผม
พาราเซตามอลก่อนเลย
แบ่งฝั่งกันไหมฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เดี๋ยวผมขอไปขวาซ้ายซ้ายดีไปขวาเลยครับ เพราะผมชินห้องขวา
เปิดไฟห้องนี้ไว้จะได้แบบไม่
เดี๋ยวผมเช็ค
โรงเรียนใช่
งั้นผมไปซ้ายเนอะ
ได้ครับผม เดี๋ยวจะไปขวาไปซ้ายล่ะ
ไปด้วยกันทางไหนก็ไปด้วยกัน
เอา ได้ เดี๋ยวผมขอเช็คห้องนี้ก่อน
ไหนวะเนี่ยทำไมผมเหลือคนเดียว
พี่ก็ถือเข้ามาดิ
เขากลัวเขาไม่อยากมาไม่อยากมาด้วย โอเคตรงนี้ไม่มีนะ เราไปดูห้อง ถ้าใครได้ยินเสียงโทรศัพท์บอกเลยนะอาจจะอยู่ห้องนั้นก็ได้ ไม่อะโทรศัพท์บ้านเนี่ยกริ๊งกริ๊งกริ๊ง โอเคตรงนี้เงียบ คนบนรถถือมาได้อยู่เพราะว่าผียังไม่ออกมาตอนนี้นะ
มองพี่เอเป็นผีไปซะแล้ว
ได้ ถือมาเลยผียังไม่โจมตี โอเค
พี่เอบอกเขาโดเนทก่อนค่อยไป
โอเคผมเจอสวิตช์ไฟใหญ่นะเดี๋ยวไฟตัดอยู่ ไกลก็ออกประตูนี้ได้นะ
VR ใช้ไงอะพี่300% 300% แค่100%ก็จะตายอยู่แหละ คนทำเกมเขียนในเรื่องมาว่าพวกเราไม่ใช่นักกีฬาในตอนเรียน นี่แหละกดชิปก็วิ่งแล้วเดินเร็วไงพี่
เดินเนาะ
เงียบเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเลย
ต้องทำใจห้องมันเยอะอะเราต้องหาทีละห้อง
อืม ฉันรักเธอไง
แล้วแถมเป็นระดับยากเลยนะ
ฝั่งซ้ายไม่เจอ ฝั่งซ้ายไม่เจอ
ผมพูดเล่นไง
ใช่แล้วแถมเป็นระดับยากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ระดับปานกลาง แต่มันจะมีระดับยากอีกระดับที่แบบ คือว่า เวลา
ปรากฏพี่เอเจอจ้ะ
แบบว่า ไม่ถอยหลังอ่ะคือศูนย์อ่ะ ศูนย์ โอเคตรงนี้ถ้ามีคนเปิดแล้วไม่เป็นไร
พอมีขาตั้งกล้องแล้วทุกอย่างสะดวกขึ้นเนาะ
ตอนนี้เรา มีอีกทางหนึ่งคือไปชั้นสอง
ชั้นสองเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าชั้นแรกเราไม่เจอแล้ว
เราเพิ่งจะสำรวจชั้นหนึ่งเสร็จเอง
ใช่ครับเราต้องไปชั้นสองแล้วเราไปทุกคนก็ได้ไปทุกคนตรงนี้มีสวิตช์ใหญ่นะ อยู่ใต้บันไดนี้
แล้วอยู่คนเดียวคือเอากล้องไปตั้งแค่ใกล้ๆตัวเอง
นายสำรวจชั้นสองยังใช่ไหม
ยัง
ได้เลยเดี๋ยวเรา มาห้องขวากัน ตอนนี้โทรศัพท์เงียบมากเลยแสดงว่า ยังไม่